สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NutserX วันนี้มาพบกับเกม Divine Realm นะครับเกมแนว MMORPG นะครับซึ่งเพื่อนๆก็คงจะเคยเล่นกันมาก่อนแล้วนะครับซึ่งตอนนี้ผมมาอยู่กับแอปพลิเคชัน X7 Game นะครับซึ่งเกมนี้นะครับก็เป็นเกมที่น่าเล่นอีกหนึ่งเกมนะครับสามารถนำมาเล่นคั่นเวลาได้ และเกมนี้นะครับยังประกอบไปด้วยในส่วนของเอฟเฟกต์และตัวละครรวมไปถึงในส่วนของอาชีพมากมายนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับไปดู gameplay กันเลยสำหรับในส่วนของ gameplay นะครับตอนนี้นะครับผมได้ทำ quest อยู่นั่นเองซึ่งนี่เลยนะครับอาชีพที่ผมเลือกนะครับก็จะเป็นอาชีพนักธนูนั่นเองนะครับซึ่งเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกม MMORPG ท่องโลกกว้างนั่นเองนะครับก็จะมีระบบต่างๆค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็ใครนะครับที่ชอบเกมแนวนี้นะครับและในส่วนของนี่เลยนะครับใครที่อยากจะได้สปอนเซอร์ฟรีๆนะครับจากแอปพลิเคชันเองแล้ว สามารถที่จะโหลด X7 Game มาเล่นได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันแจกหยวนนะครับ นี่มีในส่วนของสวัสดิการต่างๆ ตรงนี้นะครับลองมาดูกันได้ ตอนนี้ผมรับไปแล้ว ก็สามารถที่ทำการรับของรางวัลต่างๆ ตรงนี้ได้เลยนะครับ มันแจกเยอะมากจริงๆ ใครที่แบบเป็นสายฟรีนะครับเนี่ยเติมเงิน 6 หยวนนะครับ ก็สามารถที่จะมาทำการกดตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งมันแจกฟรีทั้งหมดนั่นเองนะครับ ไปทำ quest กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ เบื้องต้น นี่ตัวละครเราก็จะเป็นแบบผู้หญิงเท่ๆประมาณนี้นะครับทำการโจมตี monster ในระยะไกลนะฮะแล้วก็ขี่ม้าศึกแบบนี้เลยนั่นเอง และตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะทำการกดรับได้หลังจากที่เราทำการอัปโหลด patch นะครับ หรือว่าทำการอัพ patch เสร็จเรียบร้อยภายในเกมนะครับ ก็จะได้รับบัตรต่างๆ ตัวนี้ไปเลย มีการและในส่วนถัดมานะครับ จะมีในส่วนของระบบอัพ skill นะครับ เราสามารถทำการอัพ skill เพื่อเพิ่ม damage ทั้งหมดได้นั่นเองนะครับ รางวัลออนไลน์ก็สามารถรับได้เช่นกัน และสามารถบริจาคตรงนี้ได้นั่นเองนะครับ เดิน quest ต่อเพื่อทำการเก็บเลเวลนะครับ และนี่ก็จะเป็นในส่วนของ effect skill ต่างๆนะครับภายในอาชีพนักธนูของเรานะครับทำการใส่ของสีม่วงไปเลย ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของร้านค้านะครับ สามารถที่จะเลือกซื้อของต่างๆ ได้ ซึ่งการค้าขายนะครับจะเป็นหยวนซะส่วนใหญ่ครับก็จะเป็นค่าเงินหยวนนั่นแหละ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันสำหรับในส่วนของการดาวน์โหลดเกมนี้ ผ่านแอปพลิเคชัน X7 Game นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยสำหรับในส่วนของการดาวน์โหลดเกมนี้เนี่ยผมได้ทำการปักหมุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับก็สามารถที่จะ Copy ลิงก์ที่ผมปักหมุดเอาไว้นะครับ เอามาใส่ใน Google ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับมันจะขึ้นดาวน์โหลดแบบนี้ก็สามารถที่จะทำการกดดาวน์โหลด X7 Game ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดต่อไปได้เลย หลังจากนั้นกดเปิดนะครับ แล้วก็กดคำว่าติดตั้งด้านล่าง เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการกดเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถัดมานะครับ ตัวเกมจะปรากฏแอปขึ้นมานะครับ แล้วก็จะทำการเชื่อมเกมที่ผมทำการปักหมุดให้เป็นที่เรียบร้อยก็สามารถตรวจสอบดูตรงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็กดคำว่าดาวน์โหลดด้านล่างเลยนะครับ เมื่อทำการดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ กดติดตั้งได้เลยนะครับ จะเป็นส่วนของการติดตั้งเกมแล้วนั่นเองนะครับ กดเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆนะครับทำการดาวน์โหลดเกมเสร็จแล้วนะฮะก็สามารถที่จะทำการล็อกอินผ่าน Google ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะทำการเชื่อมต่ออีเมลที่เราเชื่อมไว้ได้นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับทางแอปพลิเคชัน X7 นะครับจะมีการสอนนะครับเกี่ยวกับโปรแกรมเบื้องต้นนั่นเองนะครับแล้วตรงนี้ก็จะมีให้เพื่อนๆดูนะครับว่าสวัสดิการที่เราจะได้รับเนี่ยมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของรหัสของขวัญนะครับ เพื่อนๆสามารถรับตรงนี้ได้เลย ซึ่งเขาแจกเยอะมากๆเห็นไหมมีในส่วนของรหัส VIP นะครับมีในส่วนของรหัสของรางวัลนะครับแล้วก็มีในส่วนของรหัสของรางวัล4นะครับก็แจกของตามนี้ซึ่งมันเป็นภาษาจีนนะครับก็ไม่เป็นไรครับกดคลิกรับทั้งหมดได้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็นี่เลยเห็นไหมคูปองขั้นต่ำนะครับได้ทั้งหมด 648 หยวนนะครับซึ่งเป็นอะไรที่เยอะอยู่เหมือนกันนะครับก็จะมีในส่วนของกิจกรรมเติมเกมด้วยนะครับตรงนี้และเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ตัวเกมนะครับยังเป็นภาษาจีนอยู่นะครับเราสามารถกดตรงนี้ได้นะครับแล้วก็กดไปที่การแปล หลังจากนั้นนะครับกดไปที่แพทนะครับ มันจะมีในส่วนของนี่เลยนะครับให้เราเลือกอยู่ก็คือในส่วนของภาษานั่นเองนะครับตรงนี้เพื่อนๆสามารถที่จะมาดูได้นั่นเองว่าเรานะครับจะทำการแปลเป็นภาษาอะไรนะครับนี่กดตรงนี้ แล้วก็กดคำว่าภาษาไทยนะครับ กดยืนยันนะครับ ตัวเกมจะทำการ รีให้เราหนึ่งรอบนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราทำการเปลี่ยนภาษาเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่าเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับจะเป็นภาษาไทยแล้วนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปทำการเริ่มเกมกันเลยแล้วกันนะครับ ไปดูกันเลยสำหรับในส่วนของเกมที่ผมได้ทำการแนะนำนะครับ ก็จะมีอาชีพอยู่ทั้งหมดนะครับ 5 อาชีพด้วยกันนะครับ อาชีพแรกนะครับจะเป็นนักดาบนั่นเองนะครับ อาชีพที่2นะครับจะเป็นนักรบนะครับ หรือว่าดาบใหญ่นะครับ อาชีพที่ 3 จะเป็นในส่วนของนักเวทนะครับ และอาชีพที่ 4 จะเป็นนักธนูนะครับ จะเป็นเอลฟ์ อาชีพสุดท้ายนะครับ ผู้พิทักษ์โร่นั่นเองนะครับ เกมนี้นะครับเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นเกม ที่เราเคยเล่นมาก่อนนะครับก็คือในส่วนของเกม Nine Tail หรืออะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ ก็เป็นเกมที่เราเคยเล่นมาแล้วนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูกันนะครับสำหรับในส่วนของอาชีพที่ผมอยากจะลองเล่นนะครับ ก็คือนักธนูนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยแล้วกันนะครับว่า มันจะน่าเล่นแค่ไหนนะครับกับเกมนี้นะฮะในส่วนของเวอร์ชั่น จีนนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของแอปพลิเคแล้วก็จะเป็นในส่วนของแอปพลิเคชัน X7 Game นั่นเองนะครับ ไปดูกัน อย่างแรกนะครับ เราสามารถทำการปรับแต่งหน้าตาได้นะครับสำหรับตัวละครของเรานะครับ แล้วตรงนี้ก็สามารถทำการเลือกสุ่มชื่อได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมนี่ครับการเล่นเบื้องต้นนะครับ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็จะเป็นระบบในส่วนของให้เรานะครับทำการกด quest ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ทำการสวมใส่ของแล้วก็ตี monster ไปเลยนะครับ นี่ภาพเกมก็บอกได้เลยว่าโคตรน่าเล่น และมันดียังไงนะครับสำหรับในส่วนของเกมนี้คือหนึ่งเลยนะถึงแม้ว่ามันจะเป็นเกมเก่าใช่ป่ะแต่ว่าผมชอบตรงที่มันแจกของนะครับมันแจกของตรงนี้นะครับเนี่ยใช้ตรงนี้ได้เห็นไหมคูปองใช้คูปองอัตโนมัตินะครับ ระหว่างการเติมเกมนะครับเราก็จะเป็นในส่วนของของรางวัลต่างๆ ที่เราจะได้เห็นปะผมกดคลิกรับทั้งหมดนะครับ รหัสผู้เล่นใหม่นะครับ และของขวัญนะครับ ก็จะสามารถที่จะทำการ กรอกโค้ดตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับในส่วนของการแจกโค้ดนะฮะกับในส่วนของแอปพลิเคชัน X7 Game นะครับกดไปที่ในส่วนของสวัสดิการนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของการแลกรางวัลใช่ไหมครับหลังจากนั้นนะครับกดคำว่าคัดลอกและเข้าในส่วนของการตั้งค่ากดเข้ามาที่รหัสแพ็กเกจนะครับหลังจากนั้นกด Copy ได้เลย นี่นะครับนี่คือของรางวัลที่เราได้ และก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนมันหมดโอเคนะครับตอนนี้เราก็ทำการใส่โค้ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของของรางวัลที่เราทำการแลกในกระเป๋ากันหน่อยแล้วกันนะครับมาดูกันและนี่ก็จะเป็นในส่วนของของรางวัลนะครับที่ผมได้ทำการแลกเปลี่ยนโค้ดมานั่นเองนะครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าเรามีในส่วนของพวกของอัปเกรดนะครับสัตว์เลี้ยงเยอะมากๆแล้วก็จะเป็นในส่วนของพวกหินกล่องวิญญาณเยอะมากๆเพราะฉะนั้นใครนะครับที่อยากจะได้ของฟรีหรือว่าเป็นผู้เล่นสายฟรีสามารถที่จะโหลด X7 Game มาทำการเล่นได้ซึ่งเขาแจกเยอะมากจริงนะครับก็ประมาณนี้ เบื้องต้นก็แค่ทำ quest ไปนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของพวกบัตรเติมเกมนะครับแล้วจะมีในส่วนพวกคูปองต่างๆนะครับเราจะเป็นไกด์เบื้องต้นสำหรับการเล่นหรือว่าเนื้อเรื่องนั่นเองนะครับใครที่ชอบเกมนี้นะครับสามารถที่จะทำการดาวน์โหลดและมารับคูปองได้เลยนั่นเองนะครับ อ่ะเรากด quest ไปเลย แล้วก็เดิน quest กันต่อนะครับจะเป็น quest หลักด้านซ้ายนะครับแล้วก็จะมีพวกระบบปาร์ตี้หลังจากนั้นนะครับจะเป็นในส่วนของการ login รายวันนะครับซึ่งมันแจกของเยอะมากๆนะวัน 1 ถึงวันที่7นะครับมีทั้งธนูแฟชั่นนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของสัตว์ขี่ นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของพวกของต่างๆนะครับรวมไปถึงในส่วนอันสุดท้ายจะเป็น ของสัตว์เลี้ยงในตำนานนั่นเองนะครับสามารถทำการเลือกได้ 1 อันนั่นเองเนี่ยสำหรับการ login 7 วันและจะมีในส่วนของนี่เลยนะครับการเติมต่างๆนะหรือว่าการบริจาคนั่นเองนะครับ กดใช้งานตรงนี้ได้เลยนะครับเป็น 7 วัน login นะครับอันนี้ก็คือในส่วนของกิจกรรมอีกอันหนึ่งนะครับซึ่งจะได้รับในส่วนของบัตรเติมเกมนั่นเองนะครับใช้งานตรงนี้กดได้เท่านี้นะครับตัวละครเราก็จะมีในส่วนของอาวุธแฟชั่นดอกไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับก็เดิน quest ตามปกติได้เลยนั่นเองนะครับ และเมื่อเพื่อนๆนะครับได้ทำการเล่นไปสักพักนะครับตัวเกมก็จะค่อยๆนะครับทำการสอนเรานะครับว่าเราควรจะทำอะไรยังไงบ้างสามารถทำอะไรได้บ้างเกี่ยวกับตัวละครของเรานั่นเองนะครับก็กดตาม quest ไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ การโจมตี monster นะครับนี่คือเอฟเฟกต์ของเขานะฮะบอกได้เลยว่าโคตรเท่นะครับเป็นเกมที่ชิลเกมหนึ่งนะถึงแม้ว่ามันจะกดแค่แบบ quest ด้านซ้ายนะแต่ว่ามันก็มีความแบบสนุกจริงๆนะ ผมก็ถ้าเป็นผมนะผมเล่นรอเกมแบบที่อยากจะเล่นอะไรเงี้ยก็เป็นเกมที่ดีอีกแล้วก็เป็นแอปพลิเคชันที่ค่อนข้างดีอยู่นะครับสำหรับในส่วนของการเล่นข้ามเวลานั่นเองนะครับและเท่านั้นยังไม่พอนะเพื่อนๆคงจะเห็นได้ว่า UI นะครับมันจะมีในส่วนของทักษะนะครับการแปรรูปสัตว์เลี้ยงอาวุธเทพม้าศึกนะครับปีกบินคือมันมีระบบเยอะมากๆเพราะฉะนั้นนะครับเราจะต้องทำการเก็บเลเวลไปเรื่อยๆนะครับซึ่งมันจะปลดล็อกในส่วนของระบบต่างๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ผมขอตัวไปเล่นก่อนแล้วกันนะครับยังไงขอฝากในส่วนของแอปพลิเคชันไว้ด้วยนะครับสำหรับในส่วนของแอปพลิเคชัน X7 Game นั่นเองนะครับเกมดีๆต้อง X7 นะครับวันนี้ผมNutserXลาไปก่อนนะครับ สวัสดี สวีดัตไว้เจอกันครับ Stella Gold Plus รับเติมเกมมือถือราคาถูก รีวิวแน่น ระดับ 5 ดาว ถูกกว่าการเติมเอง สะดวกปลอดภัยแน่นอน และที่สำคัญ บริษัทจดทะเบียนถูกต้อง 100% ห้ามลืม บอกชื่อช่อง NutserX ด้วยนะครับ รับส่วนลดพิเศษฟรี สแกน QR Code ได้เลย อยากเติมเกมต้อง Stella Gold Plus